ฮะ ในที่สุดผู้หญิงคนนี้ก็ร่วมลงมือกับพ่อข้า ต่อหน้าเด็กพูดอะไรน่ะ เรื่องพวกนี้ค่อยว่ากันคราวหน้า อีกอย่างข้าหาเงินเองได้ ไม่ต้องการให้ใครเลี้ยง เจ้าจะไปไหน ข้าไม่ให้เจ้าไป งานเลี้ยงของเหวินกวงคืนนี้ข้าจะพาเจ้าไปและแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จัก มาเป็นคนปฏิบัติข้าเถอะ ข้าจะเลี้ยงดูลูกเจ้าและเจ้าเองให้เหมือนลูกของข้า เช่นนั้นเจ้าก็จำข้าไม่ได้สินะ คนปฏิบัติหากเป็นข้าคนเดิมพอใจแน่แต่สภาพข้าในตอนนี้จะมีหน้าไปพบไถ่หวงฟู่กับหวินกั๋วกงได้ยังไงกัน พวกเขาจะยอมให้เจ้าอยู่กับคนอย่างข้าเช่นไร วิง พ่อท่านตอบตกลงนางเถอะ แม้ว่าข้าจะไม่ชอบนาง แต่ก็ไม่อยากเห็นพ่อทนลำบากอีกแล้ว อย่างน้อยนางก็มีเงิน พวกเราจะไม่อดอยาก นั่วๆ ทำแบบนี้จริงๆนะหรือ งั้นก็ไปกันเลย เฮ้ เฮ้ย แล้วข้าล่ะ คนบ้าปล่อยข้าลง ปล่อยข้าลง เรื่องของผู้ใหญ่ เด็กกลับบ้านไป ว้าว ได้สวมพอดีเลย นึกไม่ถึงเลยว่าคุณชายคนนี้จะแต่งมาได้งดงามเช่นนี้ ไปกัน ข้าจะพาเจ้าไปพบพ่อข้า ทำไมอยู่ๆก็กลายเป็นแบบนี้ได้ ข้าทำอะไรอยู่เนี่ย ห้องนี้โทรมไปหน่อย หลังจากข้ารับเจ้าเข้าจวนของเจ้าต้องดูดีกว่านี้ เจ้าไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ว่าเจ้าต้องการอะไร ไม่ว่าอาหารทุกอย่าง ผ้าไหม ข้าจะหาให้เจ้าหมด จะมีคนคอยรับใช้ทุกอย่าง จะแค่เลี้ยงเด็กก็พอ เพราะเราต้องมีลูกด้วยกันอีก เจ้าเป็นอะไรไป เจ้าคิดว่าแบบนี้มันไม่ถูก เจ้าไม่เข้าใจ ข้าไม่ต้องการทำเพื่อสิ่งเหล่านี้ ข้าไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของเจ้า ไม่ใช่เครื่องมือที่จะไว้กำเนิดลูกของเจ้า ข้าจะไม่พึ่งพาเจ้าเพื่อจะหาชีวิตอยู่ต่อ เจ้าจะไปไหน ท่านอ่อง ในที่สุดท่านก็มาแล้ว จิวเอ๋อรอท่านตั้งนาน รีบไปเถอะ ท่านพ่อท่านแม่รออยู่ จิวเอ๋อท้องแล้วนี่ พวกเราทั้งบ้านดีใจกันหมดเลย ช่วงเวลาที่จิ่วเอ๋ออยู่ที่นี่ ตระกูลหลี่ต้องขอบคุณท่านมากที่ดูแลนาง หวังอย่างยิ่งว่าต้องเป็นเด็กผู้หญิงนะ หากจิ่วเอ๋อมีทายาทผู้หญิงจะเป็นผู้นำตระกูลหลี่ก็คุ้มที่จะสั่งสอนมาหลายปี ที่ไหนกันล่ะ เป็นเพราะกั๋วกงสั่งสอนบุตรมาดีต่างหาก ข้าดูแลเขาเหมือนลูกแท้ๆ ของกินของใช้ทั้งดี นั่นท่านถึงวางใจได้เลย ท่านแม่ กว่าจะถึงตอนกำหนดคลอดลูกก็อีกนาน ท่านรีบเกินไปแล้ว แฮ่ๆ ท่านอ๋องดูแลข้าดีมากเลย สองคนนี้ช่างเป็นคู่ที่เหมาะสมกัน สมแล้วที่เกิดในตระกูลสูงศักดิ์ 5 ปีที่แล้ว ไม่ช้าก็เร็ว ข้าต้องออกรบ เจ้าไม่ถือสาจริงหรือ ตอนนี้เจ้าเป็นของข้าแล้ว ชิงเอ๋อ เจ้าอยากได้อะไรไหม แม้ว่าข้าจะไม่ได้ร่ำรวยล้นฟ้า แต่หากสิ่งใดที่ข้ามี ข้าจะให้เจ้า ข้าไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น ข้าแค่อยากให้เจ้าปลอดภัยและกลับมาอยู่กับข้าตลอดไป ชาตินี้ข้าจะไม่ทำผิดต่อเจ้า ข้าจะกลับมาพร้อมชัยชนะอันยิ่งใหญ่เพื่อแลกกับตัวเจ้า ได้ยินว่าแม่ทัพหลี่เทียนฮั่วได้รับชัยชนะกลับมาแล้ว แถมยังแต่งงานกับคุณชายตระกูลใหญ่ บุตรชายของหวินกั๋วกง งานแต่งนี้มีหวินกั๋วกงเป็นเจ้าภาพ ฮะ ช่างเป็นคู่สมกันจริงๆ มิน่าล่ะท่านแม่ทัพอยู่เมืองหลวง ไม่อยากกลับเหยียนโจวที่แท้แต่งงานกับหนุ่มรูปงามแล้วนี่เอง เป็นไปไม่ได้ นางทอดทิ้งข้า ฮือฮือ เพื่อนางข้ายอมทิ้งทุกอย่าง เพื่อนางข้ากล้าขัดแย้งกับอาจารย์ ทำให้สำนักต้องอับอาย สิ่งที่แลกกลับคืนมาคือชีวิตที่ตัวเองทำพัง แม้ว่าข้าจะรัก ข้าก็ยอมทิ้งมันไป เย่ฉิง เจ้าเสียใจไหม ครอบครัวอาจารย์ศิษย์พี่ศิษย์น้อง สิ่งที่รักไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ถ้าจะบอกว่าไม่เสียใจก็คงโกหก หากพูดว่าไม่รักนางแล้วก็คงโกหกเช่นกัน ตอนนี้ข้าจะยังมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้คนอย่างนางอีกหรือ ข้าไม่สามารถกลับไปช่วงเวลานั้นได้อีกแล้ว คืนนี้ข้ากลับช้าไม่ได้ น่าจะเป็นเพราะพ่อกลับดึก วันนี้เล่นบทบาทสมมุติกันไหม ข้าเล่นเป็นฮ่องเต้ ฝ่าบาทไม่ใช่ตกลงกันหรือว่าจะแต่งงานเอาข้าเป็นฮองเฮา ข้ามาก่อนข้าอยากเป็นฮองเฮา สนมทั้งหลายไม่ต้องแย่งกัน พรุ่งนี้ใครที่ปีนกำแพงโคลนสูงสุดได้ ข้าจะรับเป็นฮองเฮาของข้า ข้าจะยิ่งพวกเจ้า เอาอาหารทุกอย่างมาให้ฮองเฮา แต่งตั้งจางซานเอ๋อเป็นกวินอ๋องก่อนแล้วกัน ต่อไปก็เจ้าซานหวิงอ๋อง ฮ่องเต้ ชื่อนี้มันแปลกนะ ควางฮู่โกแต่งตั้งเป็นคือไม่ลำเอียง งั้นก็แต่งตั้งเป็นกวินอ่องเหมือนกัน ต่อไปเป็นกวินอ่อง ฝ่าบาทเชิญดื่มน้ำ หากพี่ไม่ลำเอียงทำไมแต่งตั้งข้าล่ะ ข้าไม่ชอบนี่ ข้าอ้วนหรือ เด็กผู้ชายอ้วนไม่มีคนแต่งงานด้วยนะ เจ้าไปลดน้ำหนักก่อนนะ ฝ่าบาทเลือกข้า ไม่ฝ่าบาทต้องเลือกข้า อย่ารีบร้อน ข้าเลือกพวกเจ้าสองคนนั่นแหละ พี่นัวนัวพ่อพี่กลับมาแล้ว นัวนัวเจ้าทำอะไรอยู่เนี่ย อะ พ่อ เป็นเด็กเป็นเล็กไม่ควรทำสิ่งนี้ ชอบทำตามแม่เจ้า ผู้หญิงไม่ดี แง่แง่พ่ออย่าตีข้าเลย ปกติสั่งสอนเป็นอย่างไร ต้องรักเดียวใจเดียวต้นเสมอปลายกับคนรัก อย่าหลายใจเจ้าชู้ไปเรื่อย พ่อท่านเป็นอะไรถึงโกรธขนาดนี้ หรือว่าเป็นเพราะข้าไม่แต่งตั้งเป็นกวินอ่องแง่ ไม่ใช่ ท่านน้าหยุดตีเถอะ พวกเราไม่แล้วก็ได้ ท่านตีข้าสงสาร เกิดอะไรขึ้น เฮอโก เจ้าสร้างปัญหาอีกแล้วใช่ไหม แม่ ขอโทษนะ ลูกชายข้าซน วันนี้ข้าไปทำงานมาดึก เลยไม่ขังเขาเอาไว้ในห้อง ไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไรหรอก เด็กๆแค่เล่นซนกันน่ะ เป็นเพราะนัวๆลูกข้าไม่ประสีภาษา เริ่มดึกละ ไปกันเถอะ เดี๋ยวข้าไปส่งพวกเจ้า ดึกดื่นแบบนี้มันอันตราย